สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วาวาแล้วก็พี่จักริดนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามแนนนะคะ จากช่องทาง YouTube ค่ะ แนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ โดยทีมงานฟอร์ดสุดซอยนะคะ ที่ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งรถให้กับพี่วาวากับพี่จักริดนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ วันนี้ต้องใส่แมสนะคะ ปิดหน้านิดนึงนะคะด้วยเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามพี่จักริดกับพี่วาวาสัก 2-3 คำถามนะคะ รู้จักแนนจากช่องทางไหนคะพี่
จาก YouTube ครับ
ค่ะจาก YouTube นะคะแล้วก็เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ใช่ครับ สวยมากเลยครับ <laughs> สวยกว่าในรูปอีก
ค่ะ ใหญ่ใหญ่กว่าตัวจริงไหมพี่เนาะใหญ่กว่าตัวจริงด้วยเนาะ
ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากเลยครับ สวยมากครับ
ได้ค่ะ ได้รับส่วนลดแล้วก็ของครบไหมคะพี่
ครบครับ ส่วนลดดีมากครับ
ได้ค่ะได้
<laughs>
แล้วก็อยากให้พี่ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ ติดต่อแนนผ่านยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดต่อไม่ยากครับ แค่ดู YouTube ก็ติดต่อได้เลยครับพี่
ค่ะค่ะ
ติดต่อง่ายครับ
ค่ะ ที่ไหนคะพี่ช่องไหนคะ
ที่ช่องฟอร์ดรัชดาครับ
ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวแนนอธิบายตัวรถคันนี้นะคะ ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่จักริดกับพี่วาวามากๆนะคะ ที่แบบว่าให้โอกาสแนนนะคะ ได้ดูแลนะคะ แล้วก็ได้มาส่งรถที่นี่เลยนะคะ เราอาจจะมีแบบว่าฉุกละหุกนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงปลายปีนะคะแนนจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยคือเรารับประกันถึง 10 ปีเลยนะคะ จากฟอร์ดประเทศไทยนะคะ ทันเวลาพอดีคันสุดท้ายพอดีเลยนะคะ สุดท้ายของปีพอดีเลยนะคะ แล้วก็คันนี้คือเป็นรถที่จริงๆแล้วหายากมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่วาวานี่คือแบบว่าได้รถรุ่นไหนไปนะคะ จริงๆแล้วคือแบบว่า ตั้งแต่ก่อนสิ้นปีค่ะ ลูกค้าแนนเคยจองนะคะ แล้วก็ หายากไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้แต่พี่วาวาได้คันนี้พอดีเลยนะคะคันนี้นะคะคือจะเป็นอ๋อลืมมอบกุญแจรถโทษทีค่ะ กุญแจรถนะคะ รุ่น Wildtrak นะคะ ให้กับพี่จักริดกับพี่วาวานะคะ เป็นเจ้าของรถเต็มๆวันนี้เลยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่นนะคะ Wildtrak นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่า ออปชั่นพิเศษนะคะ ก็จะเหมือนกับเกียร์ออโต้เลยนะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ แล้วก็แรงม้าจะอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ แรงม้าดีมากๆ แล้วก็จะเป็นเทอร์โบด้วยนะคะ คันนี้เป็นเทอร์โบนะคะ แต่ว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ หายากมากๆ แล้วก็สีส้มด้วยนะคะ สีแบบว่าสีสดใสด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะของเราเนี่ย Wildtrak เนี่ย 180 แรงม้าก็จริงนะคะ แต่ว่า พละกำลังเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็ช่วงล่างเขาก็ดีมากๆด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนั้นไปดูนะคะว่าเราแต่งอะไรให้บ้างนะคะพร้อมกับคันนี้ก็ได้ส่วนลดด้วยนะคะเต็มๆเลยนะคะ ตอนแรกนะคะคันนี้นะคะจะเป็นรถโฉมของปี 2021 แล้วนะคะที่เป็นโฉมใหม่เนี่ยเราดูจากตรงไหนนะคะก็ดูจากกระจังแบบนี้นะคะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะแล้วก็ตัวที่มีสีส้มด้านในตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น signature ของ Wildtrak เลยทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่ารถจะเป็นสีไหนนะคะตัวเนี้ยข้างในเนี่ยจะเป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะคะกับตัว roll bar นะคะตัว roll bar ก็จะเป็นสีส้มอันนี้คือเป็น signature ของเขาเลยว่าเป็นโฉม 2021 แท้แน่นอนนะคะแล้วก็ตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟ bi LED นะคะไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มี ตัวไฟส่องกลางวันด้วยนะคะไฟวิ่งกลางวันนะคะซึ่งจะเป็นไฟ daytime running light นะคะอันนี้คือเวลาที่เราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะติดตลอดเลยนะคะจะดีมากๆตรงที่ว่า รถคันหลังเนี่ยเวลาที่เขามอง รถที่อยู่หน้าเราเนี่ยเวลาเขามองเราเนี่ยเขาก็จะเห็นชัดเจนเพราะว่าเรามีไฟวิ่งกลางวันด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะแล้วไฟตรงนี้นะคะจะเป็นอัตโนมัตินะคะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะแล้วก็พร้อมกับ เวลาที่เราขับเวลาช่วงกลางคืนนะคะเขาก็จะแบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยเหมือนกันนะคะ Wildtrak นี่คือ option เขาจะเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็แนนใส่เป็นชุดครอบไฟหน้าให้นะคะแบบนี้ชุดของ Wildtrak นะคะโฉม 2021 เนี่ยจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดแล้วนะคะเพื่อเพิ่มความดุดันนะคะปกติจะเป็นสีกาไฟมันก็จะดูแบบสีอ่อนๆหน่อยแต่นี่คือเป็นสีดำเงาทั้งหมดแล้วนะคะก็จะมีความดุดันเพิ่มมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในเครื่องกันนะคะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะแน่นมากๆจะมีโช้คคู่หน้าให้แบบนี้นะคะแล้วก็มีแผ่นรองความร้อนใต้เครื่องแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคือเวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ยเวลาพี่เปิดอย่างเงี้ยมันจะดูแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีโช้คให้นะคะไม่หนักเลยด้านเครื่องนะคะพี่เห็นแบบเครื่องแน่นมากๆเครื่องเต็มมากๆคือแบบว่าไม่มีช่องว่างอะไรเลยคือแบบมีแต่เครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะคะซึ่งเครื่องโฉมเนี้ยนะคะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นเทอร์โบนะคะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะเป็นเครื่อง 2.2 ลิตร 180 แรงม้า
2.0
ใช่2.0 ลิตรนะคะเป็น 180 แรงม้าใช่ใช่พี่วาวาดูใช่แล้วก็ 180 แรงม้านะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเครื่องยกสูงขึ้นมาเกือบเท่าฝากระโปรงอันนี้เราก็ลุยน้ำได้เลย 80 เซนหรือ 800 มิลลิเมตรนะคะแบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะตรงนี้จะเป็นที่พักหม้อน้ำนะคะสีชมพูแบบนี้นะคะแล้วก็ที่เราเติมได้คือจะเป็นทางด้านนี้นะคะจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะที่เราเติมได้อย่างเดียวนอกนั้นเนี่ยที่เป็นพวกฝาสีดำอะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวช่างเขาจะดูแลให้เราทั้งหมดเลยนะคะเวลาที่เราเช็คระยะเนี่ยเราก็เช็คระยะที่ 1 ปีหรือว่า 15,000 กิโลนะคะ
อืม
แล้วแต่ระยะได้ถึงก่อน แล้วก็เข้าได้ทุกศูนย์เลยทั่วประเทศด้วยนะคะเนี่ยเครื่องยนต์แบบแน่นมากๆแบบคือจะไม่เหมือนที่อื่นค่ายอื่นเนาะมันจะแบบมีช่องว่างแต่นี่คือแบบเครื่องใหม่กริบแล้วก็แน่นมากๆเลย แล้วก็ดีด้วยตรงที่ว่าเราได้ทั้ง ออปชันที่แบบว่าตรงสเปคที่เราต้องการเลยทั้งเกียร์ธรรมดาด้วยแล้วก็เป็นแบบ Wildtrak ด้วยนะคะซึ่ง
อืม
Wildtrak นี่คือเป็นตัวท็อปเลยนะคะ
<chuckles>
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ อย่าลืมที่ปัดน้ำฝนก็เป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แม็กคันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนให้นะคะเป็นแม็ก Big Horn นะคะ ซึ่งเป็นแบบ แม็กจะเป็น
แม็ก
เป็นลายใช่ค่ะแม็กจะเป็นลาย เขาเรียกว่าเป็นลายมาเวลนะคะ แล้วก็จะมีขีบเงินด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นยางจะเป็น Big Horn นะคะ ยางจะเป็นยางแบบยางใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือ มันจะทำให้รถน่ะดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดูแบบว่าดูเท่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วก็จะมีซุ้มล้อเราก็จะใส่เป็นสีดำเงาให้เพื่อที่จะได้เข้ากับตัวรถทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าชุดใหม่ของ Wildtrak ที่เป็นโฉม 2021 เนี่ยจะเป็นดำเงาทั้งหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดำเงานะคะ จะมีตัวที่เป็นไฟกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเปิดประตูนะคะ จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงใต้กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็กุญแจของเราเนี่ย ถ้าของพี่นะคะโทษนะคะ กุญแจจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เป็นอีโมนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบปุ่ม push start นะคะ เราไม่ต้องถือกุญแจไขรถเลยนะคะ เวลาที่พี่อยู่ใกล้ๆรถใช่ไหมคะปุ๊บ พี่แค่สอดมือเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะปุ๊บ รถก็จะเปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไขกุญแจเลย แล้วก็เวลาที่เราล็อกรถนะคะ เวลาที่เราล็อกรถเราแค่กดปุ่มตรงนี้ค่ะปุ๊บรถก็จะล็อกแล้วรถก็จะเปิดไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ เปิดไม่ได้แล้ว แต่พอเวลาเราจะเปิดรถเราก็แค่เปิดเข้าไปอย่างนี้ กุญแจต้องอยู่ในรัศมีนะคะ
ประมาณกี่เมตรอะครับ
รัศมีกี่เมตรคะ
ก็เนี่ยค่ะประมาณ เนี่ยค่ะ ประมาณที่พี่ยืนอยู่แค่นี้ค่ะ นั่นวัดไม่ถูกอ่ะประมาณเมตรหนึ่ง
เมตร
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประตูก็คือสามารถเปิดได้เลย แล้วก็ปุ่มข้างในก็เป็น push start นะคะ แล้วก็จะมีกันสาดก็จะติดให้ด้วยนะคะ ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยแนนฟิตติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นเลย อันนี้คือจะดีมากๆนะคะ แล้วก็แพงด้วยนะคะ แล้วก็กันความร้อนได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ ปกติพี่จะเห็นว่า Wildtrak เนี่ยราวหลังคาจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีบรอนซ์เงินกับสีดำแต่พอเป็นโฉม 2021 ปุ๊บเขาทำเป็นสีดำให้เราเลยนะคะ เป็นสีดำด้านให้เราเลย อันนี้ก็จะทำให้รถแบบดูดุดันดูเท่มากขึ้นนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งลายกราฟิก พี่เลือกเป็นลายกราฟิกที่เป็น Ranger แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายโคนด้านหลังนะคะ ก็ลดสีแบบสีส้มนะคะเชอร์เบตนะคะ แล้วก็เป็นลายกราฟิกสีดำมันก็จะดูเท่ขึ้นนะพี่เนาะ แล้วก็จะมีเบ้ารองมือให้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ก็เข้ากันทุกส่วนเลยนะคะพี่ โอเคด้านในนะคะของเรา Wildtrak นะคะ จะเป็นด้านแรกเลยที่เราเห็นจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้านี้นะคะ ปรับคือได้ปรับได้หมดเลยนะคะ ด้านเดินหน้าถอยหลังนะคะ ปรับเอียงได้หมดเลย เบาะก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ทรง Wildtrak เลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังนะคะ ทรง Wildtrak นะคะ แล้วก็จะมีพรมกระดุมให้รอบคันนะคะ scuff plate ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น scuff plate แบบว่ามีไฟด้วยนะคะ หมายถึงว่าจะเป็น เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะมันจะส่องสว่างตอนกลางคืนเรืองแสงด้วยค่ะ พูดไม่ถูกตอบสองมันจะเรืองแสงด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed ที่เราบอกนะคะ แต่ว่าเป็น Wildtrak ตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอของ ฟอร์ดแท้นะคะ อันนี้เราสามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ หรือว่า Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็ หน้าจอตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ของเราอะค่ะ มันจะโทร ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุปะทะด้านหน้า ถึงขณะที่ถุงลมนิรภัยทำงานนะคะ หรือปะทะด้านหลังถึงขณะที่ระบบการตัดจ่ายน้ำมันทำงาน คือถ้าเราเกิดเหตุอะไรอะค่ะ ถ้ามันมีการถุงลมแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้เราเลย 1669 ทำให้การช่วยเหลือเนี่ยถึงเราได้รวดเร็วนะคะ แล้วเราเนี่ยจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมัน เราทำอะไรไม่ถูกนะคะ อันนั้นคือเป็นเรื่องของการ safety นะคะเขาก็จะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้เราเลยนะคะ อันนี้เป็น safety จะมีเฉพาะในรถตัวท็อปเท่านั้น แต่ก่อนนะคะ จะมีพวก Everest หรือว่า Wildtrak เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแนนใส่เป็นกล้องนะคะ บันทึกหน้ารถกล้องบันทึกหลังรถให้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวหน้าจอเนี่ยก็ เวลาที่เราเสียบของApple CarPlay อะค่ะ ถ้าเราเสียบสาย USB ไว้อะค่ะ เขาจะโชว์หน้าจอของตัว iPhone อะไปขึ้นที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะเป็น พวงมาลัย e-pass นะคะ พวงมาลัยจะเบามาก ถ้าเทียบกับตัวรถแล้วแบบรถใหญ่แล้วรถหนักเนี่ยแล้วแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเบามาก เวลาเราหมุนวงเลี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ มันจะขับได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเราขับรถเร็วขึ้นเนี่ยพวงมาลัยจะหนักขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีปุ่ม multifunction ด้วยนะคะ ทั้งปรับเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลย มีทั้ง Cruise Control ด้วยมี LIM ด้วยนะคะ เดี๋ยวอธิบายในรถอีกทีหนึ่งนะคะ ไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัติปกตินะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกประตูก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี ตรวจจับนะคะสิ่งมีชีวิตในรถด้วยนะคะ สมมุติว่าถ้าเราลืมเด็กลืมน้องหมาไว้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาแบบ ขยับเขยื้อนเนี่ยเขาก็จะร้องนะคะ เพราะว่ามันมีตรวจจับด้วยนะคะ หรือว่าถ้ามีคนทุบกระจกแล้วแบบเอามือเข้าไปแบบ จะหยิบของเราเงี้ยเขาก็จะร้องเหมือนกัน เพราะว่าเขามีตรวจจับ นะคะตรวจจับสิ่งเคลื่อนไหวในรถอะไรเงี้ยนะคะ
เคลื่อนไหว
อันนี้ก็จะเป็น safety อีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะอันนี้ก็เป็นที่บอกว่าเป็น signature เหมือนกันนะคะ ของถ้าเป็น Wildtrak ก็จะถ้าเป็นรุ่นใหม่โฉม 2021 นะคะ จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนเป็นสติกเกอร์สามารถลอกได้ถ้าใครไม่ชอบนะคะ แต่ว่า signature ของเขาคือทุกคันทุกสีจะเป็นสีส้มหมดเลย ของเราคือเป็นสีรถของเราเป็นสีส้มพอดีอันนี้ก็เป็นสีส้มมันก็เลยดูเข้ากันไปเลยนะคะ
สีส้ม
แล้วก็ตัวนี้นะคะ roll bar เป็น sport bar นะคะ ตัวนี้ sport bar ปกติจะเป็นสีเหมือนออกอ่อนๆอ่อนๆหน่อยจะเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะคะ แต่เนี้ยเขาเปลี่ยนมาให้เป็นสีดำทั้งหมดเลยทำให้แบบว่ารถก็คือดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงล่างดูอันนี้นะคะ จะเป็นแบบชัสซีนะคะ ของเราจะเป็นแบบอย่างใหญ่อย่างยาวเลยนะคะ อันนี้คือรูปเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะทำให้เรารองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตัน หรือ 1,300 กิโลเลยนะคะ อันนี้บรรทุกของได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีชุดครอบไฟท้ายให้นะคะ แบบนี้ แล้วก็กันชนท้ายนะคะของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาให้แบบนี้เหมือนกัน พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยนะคะอ๋อเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะมีด้วยนะคะ 4 จุดนะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราจะจอดเข้าที่จอดเขาก็จะมีกะระยะด้านหน้าให้เราด้วย เราก็จะได้แบบรู้ว่ามันมีเสียงเตือนให้ด้วยนะคะ ทั้งมุมเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีให้ 4 จุดเหมือนกันนะคะ เวลาเราถอยจอดก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ กล้องหลังเนี่ยจะฝังไว้ที่ตัวโลโก้เลยนะคะ อาจจะเป็นของ ฟอร์ดแท้เลยนะคะ กล้องหลัง ซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยจะไปติดไม่ได้นะคะ เพราะว่ากล้องหลังมันจะมาเฉพาะของรุ่นกับตัวจออันนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยกล้องเนี่ยเวลาเราถอยหลังเนี่ย เวลาเราหมุนพวงมาลัยค่ะเขาจะมีองศาบอกด้วยทำให้เราถอยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนด้วยนะคะ อันนี้คือครบ option เลยอ่ะคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะจะเป็นปลายดาบนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ยแนนใส่เพิ่มให้นะคะ เพราะว่าจะเป็นขอบของกระบะ liner นะคะ ปกติ Wildtrak เนี่ยจะไม่มีขอบทางด้านนี้นะคะแนนก็ใส่เพิ่มให้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญตรงนี้ก็จะมีกุญแจเราสามารถล็อกได้นะคะเผื่อแบบว่าเราจอดรถที่ไหนก็แล้วแต่บางทีแบบว่ามีคนชอบมาเปิดรถเรานั่งหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ล็อกไม่ต้องเปิดเลยนะคะ ก็จะล็อกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ฝาท้ายนะคะเบามากๆเลยเพราะว่ามี torsion bar ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวผ่อนแรงนะคะ ในการที่จะเปิดฝาท้ายนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ฝาของ ฟอร์ดนะคะหรือว่าเหล็กอะไรเงี้ยมันจะหนักแล้วก็หนานะคะ เขาก็จะใส่ torsion bar มาให้นะคะ มันก็จะเบาแรงโช้คกระโปรงคู่หน้าก็ใส่มาให้ด้วยนะคะ ก็จะเบาแรงเวลาที่เราเปิดด้วยนะคะ ส่วนกระบะ liner ก็เป็นของ เฉพาะของเขาเหมือนกันของ Wildtrak เหมือนกัน Signature ก็คือจะมีเฉพาะ Wildtrak ที่เป็นกระบะ liner ตัวนี้นะคะ เขาจะมีตัวไฟนะคะ เราสามารถมาเสียบ เสียบแบบเหมือนไฟบ้านเลยอะค่ะ
อืม
หุงข้าวอะไรได้เลยนะคะ อย่างนี้
หุงข้าวได้
ใช่พี่เหมือนไฟบ้านเลยนะคะ คือเป็นของ Wildtrak โดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเบามากๆเลย มือเดียวก็เปิดได้แล้วนะคะ อันนี้ก็แบบออปชั่นครบเลยนะคะ แล้วด้านข้างก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ
อ๋อ
ออปชั่นแบบเต็มที่เลยค่ะ ช่วงล่างก็คือแน่นหนึบเลยนะคะ ครบไหมคะ ดูใกล้ๆรถก็ได้ค่ะพี่ ครบไหมคะ
ครบค่ะครบ
ครบนะคะ ชอบไหมคะพี่ชอบเนาะ
สวยมาก ชอบมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
สวยมาก
ค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านยากไหม
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
โอเคค่ะ แล้วก็เซ็น2คนก็ผ่านเลยเนาะพี่เนาะดีดีค่ะ
ผ่านเลยค่ะ ง่ายดี
โอเคค่ะ จริงๆแล้วผ่านตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละเนาะ
เออมันติดช่วงปีใหม่
ใช่ค่ะ ติดปีใหม่พอดีนะคะ โอเค งั้นก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ท่านไหนสนใจรถนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อแนนได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็การส่งมอบรถคันต่อๆไป แล้วก็การตกแต่งรถ สวยๆนะคะ แล้วก็พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ มากมายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ลาไปพร้อมกับพี่วาวากับพี่จักริดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแนนสอนวิธีการใช้งานตัวรถนะพี่เนาะเยอะหน่อยอันนี้คืออธิบายก็ครึ่งหนึ่งแล้วแล้วเดี๋
เยอะมากพี่
ยวไปได้เดี๋ยวไปสอนวิธีการใช้งานตัวรถอีกทีนึง แต่อันนี้คือคุ้มอะค่ะ เพราะว่าพอเราใช้ไปก็คือแบบมันเป็นตัวท็อปสุดแล้วอะ
หนูดูคลิปพี่แนนทุกคลิปเลย
ได้โอ้ยขอบคุณมากมากขอบคุณมากได้ เดี๋ยวนั่งเลยค่ะ เดี๋ยวแนนสอนสตาร์ทอันนี้คือปกติแนนใช้ Wildtrak อ่ะมันจะเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมคะเราจะแค่เหยียบเบรกแต่พอเป็นเกียร์ธรรมดาปุ๊บเราต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะคะ เบาะเนี่ยเราปรับได้เลยนะคะ
พอดีไหม
เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะ ปรับเอนได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ได้หมดเลย ถ้าพี่ลองปรับดูว่าจะชอบประมาณไหนนะคะ ถ้าเลื่อนหน้าก็เลื่อนไปทางนี้นะคะ ดันไปข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่สตาร์ทให้เข้าเกียร์ว่างนะคะ แล้วก็กด เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย
เดี๋ยวค่ะคน
เกียร์ว่างแล้วนะคะ โอเค เห็นปุ่มสีเขียวไหมคะ สตาร์ทได้เลย
อ่า
ประมาณนี้นะคะ เพราะปกติแล้วเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเคยแต่แบบว่าไขกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเราต้องเหยียบทั้งเบรกแล้วก็เหยียบคลัตช์ด้วยนะคะ
เบรกกับคลัตช์
ใช่ค่ะ กุญแจเราพกไว้ในตัวได้เลยตลอดนะคะ หรือว่าพอขึ้นรถแล้วเราก็เสียบไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ พอเสร็จแล้วพอเราสตาร์ทแล้วใช่ไหมคะปุ๊บปรับพวงมาลัยพี่ปรับทางด้านนี้
อืม
นะคะ แล้วก็สมมุติว่าเราปรับโอเคแล้วเนาะทางด้านนี้นะคะ ฝั่งซ้ายนะจะเป็นในเรื่องของมีเดียนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวรถนะคะ ตรงนี้ ไฟนี้นะคะ จะเป็นไฟส่องกระบะท้ายนะคะ
สองกระบะท้าย
ใช่ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก ตรงนี้จะเป็นไฟ เนี่ยค่ะ เป็น ไฟหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่ ไฟปกติ เราหมุนเอานะคะ อันนี้เป็นไฟออโต้
อ่า
ไฟออโต้เนี่ยพอเราเปิดไว้อย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่ รถเราแบบว่าแสงมันสลัวเขาก็จะเปิดให้เราเองอัตโนมัตินะคะ หรือว่าเราลงอุโมงค์เขาก็จะเปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ที่เราบอกตรงนี้ไฟหน้าสามารถปรับองศาได้ด้วย เวลาเราปรับเราต้องกดออกมาอย่างนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็ปรับองศาเนี่ยค่ะ
อ่า
เวลากลางคืนนะพี่ลองเล่นดูแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยไฟมันหมุน
อ่า
ไฟมันเลี้ยวไฟมันหมุนใช่ค่ะ
อ๋อไฟ
เวลากลางคืนนะจะเห็นชัดนะคะ พี่สามารถหมุนได้นะคะ แล้วพอเราไม่ใช้เราก็กดปิดไปนะคะ แต่ว่าพอเปิดไฟออโต้ตรงนี้ค่ะ เวลากลางคืนแล้วเราขับแบบว่าช่วงแบบว่า ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีรถสวนมาเขาจะเปิดเป็นไฟสูงให้เราอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ
อ๋อ แต่ถ้าเราเปิดไว้ได้เลยไหมคะ
อันนี้คือ option ครบ เปิดไว้ได้เลยเป็นออโต้แบบนี้ได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ทางนี้เป็นไฟตัดหมอก อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าจอ นี่นะคะ เดี๋ยวนั้นรีเสียงก่อนเนาะ ไฟหน้าจออันนี้คือเป็นไฟ dimming เนี่ยค่ะ ถ้าเราเห็นถ้าเรากลางคืนนะคะ
อ๋อค่ะ
แบบมันสว่างไปเราก็ลดแสง แต่กลางวันพอแสงไม่พอเราก็เพิ่มแสง
อืม
นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นในเรื่องของระบบไฟทั้งหมด อันนี้กระจกปรับพับไฟฟ้า นะคะ กดทางด้านนี้
อืม
อันนี้เป็นปรับไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ซ้ายขวา ถ้าเราไม่ได้ปรับเราก็เลื่อนไว้ตรงกลาง นะคะ แต่ถ้าเราปรับก็เนี่ยค่ะ ซ้ายขวาขึ้นลงมุมได้เลย ถ้าเราจะปรับฝั่งซ้าย เราเลื่อนทางนี้ไปซ้ายสุด
อ๋อครับ
ถ้าเราจะปรับฝั่งขวา เราเลื่อนมาขวาสุด นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ปรับเราก็เลื่อนไว้ตรงกลาง
ตรงกลาง
ใช่ค่ะ องศาเราปรับทางด้านนี้ นะคะ แล้วก็ปึ๊บ อันนี้เป็น central lock ฝาถังน้ำมันจะไม่มีนะคะ จะมีแต่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ฝาถังน้ำมันเนี่ย เวลาที่เราจะเติมน้ำมันปุ๊บ พี่กดทางด้านนี้ แต่ก่อนอื่นต้องดับแอร์ดับเครื่อง
อ่า
ดับแอร์ดับเครื่อง แล้วก็เปิดทางด้านนี้นะคะหนึ่งก็คือว่าเพื่อป้องกันแบบว่าเวลาที่ ถ้าเราไม่ได้ดับแอร์เนี่ย มันจะกระชากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราดับแอร์มันจะช่วยถนอม ตู้แอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ส่วนดับเครื่องเนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือบางที เคยมีที่เคยได้ยินไหมพี่ว่าแบบเติมน้ำมันผิดหรืออะไรเงี้ยบางทีเด็กเขาไม่ใช่คนไทยอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเขาเติมแบบ เบนซินให้เราอย่างเงี้ย ถ้าเราสตาร์ทเครื่องอยู่น้ำมันมันเข้าเครื่องเลย แต่ถ้าเราดับเครื่องเนี่ย
อ่า
ถ้าเรารู้ว่าเติมผิดเนี่ย มันยังดึงออกได้ดูดออกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เปิดปิดแอร์ยังไงคะ
เดี๋ยวนายไปสอนนั่งทางนู้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เรา
อ๋อ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้ำมันเนาะถ้าเวลาที่เราดับเครื่องเนี่ย เกน้ำมันอ่ะมันจะเป็นของเราเป็นไฟฟ้า
อืม
มันก็จะโชว์ว่ารถเราวิ่งได้อีกกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปึ๊บนะคะอ้าวอันนี้เป็นรถสตาร์ทแล้วนะคะ ประตูเปิดฝากระโปรงเปิด เขาจะบอกหมดเลยเป็นภาษาไทยหมดเลยนะคะ
อืม ตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ
ทั้งสอง
ตรงเนี้ยบอกหมดเลย
อ๋อมัน
รถเราวิ่งได้อีก100กิโลนะคะ100กิโลเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเติมน้ำมันเข้าไปเนี่ย ค่าตรงเนี้ย มันจะอ่านใหม่ให้เราตลอด
มันจะเพิ่ม
อืม
ใช่ค่ะ แล้วมันจะอ่านใหม่ด้วยความแม่นยำถ้าเราดับเครื่อง แต่ถ้าเราสตาร์ทแล้วเติมเนี่ย
อืม
บางทีมันอ่านรวนนะคะ
อืม
โอเคค่ะ ทางด้านนี้เป็นแบบ Cruise Control กับ LIM นะคะ ถ้าเราขับไปสักระยะหนึ่งแล้วเราอยากจะแบบล็อกความเร็ว เราก็กดทางด้านนี้
ทำไง
มันจะโชว์เนี่ยค่ะ ตรงเข็มเนี่ย ถ้าเรากดออก ตรงนี้นะคะ เนี่ย นะคะ
ใช่
ตรงเนี้ยพอเวลาเรากดใช่ไหมคะ เราก็จะล็อกความเร็วที่แบบว่า สมมติเราวิ่งอยู่ที่ 120 เราก็ล็อกความเร็วที่ 120 เราสามารถเอาขาออกได้เลย
อืม
รถมันก็จะวิ่งไปที่ 120 เองอัตโนมัติ
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะกดบวกเป็น 125 130 อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะบวกให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะลดแบบ
กดลบก็ได้
ใช่ กดลบก็จะเป็น 110 105 อะไรเงี้ย
นะ
มันก็จะลดลงมาเรื่อยๆ
อ๋อลดทีละห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราจะ cancel นะคะ เราเหยียบเบรกมันก็ cancel แหละ หรือว่าเรากดตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ cancel เนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อครับ
อันนี้คือล็อกความเร็วที่เรากำหนด เรามันเพิ่มบวกได้ แต่ส่วน LIM จะขึ้นสีเขียวตรงนี้ค่ะ LIM นี่คือว่าไม่ให้เกินที่เรากำหนด สมมุติว่าเราอยากให้รถคันนี้วิ่งไม่เกิน